เอาออม อันมาแต่กันกาฬสินธุ์มื้อใดก่อนนี่
โอ้ตั้งแต่มื้อวานจ้ามาฮอดอันช่วงบ่ายๆหั่นล่ะ
โอ้อันตั้งมาเล่นน้ำมันเจภาพบ่
จ้ามาเล่นน้ำเจผ้าขึ้นฮอดยายค้อนกันเลยย่างไปซองมึงเล่ากันนะ
โอ้เออมาก็ดีคือกันนั่นล่ะ
นะ
อันสิชวนไปเฮ็ดบุญ
อืมจ้า
อันบุญในบ้านวัดเฮานี่ล่ะเพิ่นอันกำลังสิสะซ่อมหลังคา
โอ
หลังคามันรั่ว
้
เออ
จ้า
อันเพิ่นก็บ่ได้ว่าดอกว่าให้เฮาอันเท่าใดแต่ว่าแล้วแต่กำลังศรัทธาเฮา แต่ว่ายายค้องหั่นกับเจ๊ผ้านี่
อืม
ทำบุญตามความสวยเด้ อืม คันคิดว่าเจ้าของสวยหน่อยก็ทาน100สวยหลายขึ้นมาจังไดก็200 300 400แล้วแต่คิดว่าเจ้าของสวยส่ำใดหั่นนะ คิดว่าสิทานส่ำใดล่ะความหมายว่า
โอ้ สิท่านวัง500นั่นล่ะคือสิบ่มีผู้ใดสวยเกินดอกคือ
โอ้500
แม่น แล้วเจ้าเดะซะเจ้าท่านเท่าใด
โอ้ยก็1,000พุ่นแหละเนาะ
1,000
อืม ก็คนมันสวยเนาะ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เจ้าไปสายพ่อใหญ่เฮียเจ้าไปสาย
โอ้สิเอาของไปขายตลาด
เจ้าเอาหยังไปขาย
มักลิ้นไหม
บอกเจ้าขายเจ้าบาทละนี่
ไว้ขายหน่วยละ10 บาท
เจ้าละ10 บาทมาเจ้าบ่ต้องเอาไปขายดอกตลาดข่อยสิมาเบิดนี่
เอา คันมึงเหมาเบิดกูจะเอาใส่ไปขายสัตว์
ยายคอง
เอออิหยังล่ะ
โอ้ เจ้าเฮ็ดหยัง
อันกำลังแต่งกินหมกอันหุงอยู่ไปหยังนี่
อ๋อม โอ้พอดีอันข่อยว่าสิมาขออัน
อ๋อม
บักลิ้นไม้เจ้าหั่นนะ
โอ้หมักลิ้นใหม่พ่อใหญ่เหี่ยวแล้วก็ต่อยไปขายแล้วเมื่อเช้านี่
โอ้บ่มีติ
มันบ่ทันใหญ่
เบิดแล้ว ท่านน่ะใหญ่ ป๊าดบ่ฮู้อีหยังล่ะนี่ คืออันดกแท้ป๊าดมึงเนี่ยต้นน้อยๆก็ดกๆซะล่ะมึงเนี่ย
โอ้บักฮุงพันธุ์อีหยังวะติ
ท่านอีหยัง
อันบักฮุงสะดิ่งตัว
บักหุ่งสะดิ้งว่าติ
อืม
เอ้าคือว่าจั่งซั้น
เอาก็แม่นตัวน้อยๆมันก็เป็นหน่วยเบิดเนาะก็สดมันก็สะดิ่งตัวมันยังเป็นหน่วย แม่นบ่ล่ะ